สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาก็มีเรื่องราวเอามาฝากกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็คือรับรองสนุกแน่ธรรมนัสสั่งลุยตลาดยางพาราล่าบริษัทมหาชนกดราคานั่นเองครับสำหรับรัฐมนตรีว่าการเกษตรหึ่มสั่งมือปราบทุจริตลุยตรวจสอบตลาดซื้อยางพาราเน้นล่าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์กดราคาตลาดทำเกษตรกรเดือดร้อนลั่นแล้วเจอกันในเร็วๆนี้รับรองจะสนุกแน่งานนี้นั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการเกษตรโพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าผมได้รับคำสั่งจากท่านรัฐมนตรีว่าการเกษตรธรรมนัสพรหมเผ่าให้ตรวจสอบตลาดการซื้อขายยางพาราโดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่กดราคาตลาดทำให้เกษตรกรชาวสวนยางเดือดร้อนเป็นอย่างมากตอนนี้พบแล้วว่ามีบริษัทใดบ้างพร้อมลุยเต็มที่เพื่อเกษตรกรโดยมีหน่วยงานดังนี้ ดี เอส ไอ ปปง ปปท ปปป ปทส กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วเจอกันเร็วๆนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนในเมื่อไม่อยู่ในกฎกติกาเอาประโยชน์ส่วนตนทำเกษตรกรเดือดร้อนธรรมนัสจึงจะต้องเอาจริงนั่นเองครับ สืบเนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเช่นกันว่าผมจะไม่ทนสงสารพี่น้องชาวสวนยางกันบ้างบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่บริหารจัดการแบบไม่มีธรรมาภิบาลทำมาหากินกับภาคธุรกิจภาคเกษตรไทยควรจะมีหัวใจแบ่งปันในฐานะคนไทยด้วยกันนะครับแต่ถ้าหากคิดจะกินรวบผมจะใช้อำนาจทุกอย่างที่มีและจะไม่ยอมให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องชาวเกษตรกรไทยอีกต่อไปประเภทขายล่วงหน้าตอน ตอนราคาสูงแล้วมาทุบราคาลงตอนจะส่งมอบพฤติกรรมแบบนี้เลิกเสียอย่าทำไม่ควรทำควรเลิกถ้าไม่เลิกผมจัดการขั้นเด็ดขาดแน่นอนเอาจริงแน่นอนนั่นเองครับ นี่ก็คือโดยแหล่งข่าวในกระทรวงเกษตรก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขณะนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้มีคำสั่งด่วนให้นายธนดลที่ปรึกษาด้านกฎหมายลงมาดูปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วนพร้อมย้ำอย่าเอาปัญหาพี่น้องเกษตรกรมาหากินพร้อมหากพบกระทำการทำผิดจะสั่งดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดต่อไปนั่นเองครับก็คือครั้งนี้น่าจะเอาจริงราคายางน่าจะดีขึ้นนั่นเองครับอย่างไรผมก็อยากให้ท่านได้ทำจริงๆอย่ามีแต่พูดเอาอกเอาใจแค่พูด ไปวันๆยังไงก็ต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่าราคายางพาราช่วงนี้ก็ตกลดลงไปมากนั่นเองครับความหวังที่จะขึ้นไปแตะหนึ่งร้อยบาทนั้นก็น่าจะยังริบหรี่นั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้เช่นเคยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดข่าวข่าวที่ผมเอาคลิปต่างๆเกี่ยวกับยางพาราเอามาบอกกล่าวกันในครั้งต่อๆไปนะครับ